วันปลวกแล้วก็เผามันเลยเป็นบาปนะบางทีมดเหมือนกันมดขึ้นมาบางคนเนี่ยอย่างนี้เลยขอยงนี้เลยตายหมดเลยฮะแล้วมันน่ากรรมฐา,านมดขึ้นมากิงตาเลยมดมาตัดในผ้าในผ่อนเลยเนาะไก่ข้างในที่ยุ่งเลยเนาะอันนี้เรื่องจริงเนี่ยนะ เราก็แผ่เมตตาให้มันเราก็บอกเออข้าเคยทําแกแกก็มาทําข้ามั่งเนาะแล้วก็หายกันากรราต,ตายอย่างอาโหสิกรรมถึงต้องแผ่เมตตาอย่างจำไว้ไม่ใช่เรืเร่องเลี้ยไหลอาตมานี่โดนตลอดเลยรับกรรมมาโชคถ้าใครสร้างความดีต้องเห็นกรรมแน่ถ้าใครสร้างความชั่วก็ไม่เห็นกรรมจะต้องไปใช้ในเมืองนรกทั้งดอกทั้งต้นะนะจำไว้ แล้วบางคนว่าเอ๊ะสร้างความดีไม่ได้ดีมันมีกรรมบังเลิกเลยว่าไม่ได้ดีใช่ไหมมันได้ดีมันแก้กรรมเนี่ยมันใช้กรรมเนี่ยหาว่าไม่ได้ไอ้นี่ก็โผล่ไอ้นี่ก็โผล่ไอ้นี่ก็โผล่โผล่ให้ใช้ไปในหมดในชาติเหมือนเราเป็นนี่เขาจะสิบล้านสิบเจ้าไอ้นี่ก็โผล่นี่ก็โผล่ทวงทุกวันทวงทุกวันก็ใช้ไปวันลหน่อยวันหน่อยเดี๋ยวก็หมดนะถ้าไม่สร้างความดีเลยไม่มีโอกาสจะใช้ได้ ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้แน่นอนเจ้าไหลบางคนนี่เข้าใจผิดนะตัมมาก็เข้าใจผิดเหมือนกันเดี๋ยวนี้รู้แล้วรู้จริงเนี้ยตัมมาถึงเขียนขึ้นมานล้มีใครเี็นไหมรู้จริงหายากไอ้รู้มากหาง่ายเนี่ยใช่ไหมรู้จริงมีตรงไหมรู้ยังไงถึงรู้จริงตอบไปยังไงรู้จริงต้องทํารู้จําต้องถอดรู้แจ้งต้องคิดก่อนทำไมคิดก่อนจะรู้แจ้งทิงใจได้ไหม อย่าไปทํากรรมฐานไปสวรรค์นิพพานเอาแค่นี้ก่อนยังทําไม่ได้เอาแก้กรรมเนี่ยก่อนแก้อย่างไงใช่กรรมให้มันหมดไปซช่แล้วบางคนไปโดนลำบากเข้าเลิกเลยเลิกเลยกรรมเนี่ยมันมีดอกนะมีต้นทุนมีดอกละเท่ามันบวกดอกเรื่อยแต่เพราะนั้นโยมที่ให้จะตังค์ใครไปหรือใครโกงดูแลร,รัดไม่ต้องตกใจไม่ต้องเสียใจได้คืนเนี่ย กคืนถ้าเป็นของของเราอ่ะมันมาเองนะยกตัวอย่างเนี้ยอกเตอร์ติดที่จะมาช่วยชงเรียนเป็นลูกชาวสุลิขอสตางแม่บอกว่าเ,เนี่ยไปเป็นเพื่อนกันปีเดียวกันส่งไปเรียนเป็นอกเตอร์ถึงอ่ากรุงปารีสฝรั่งเศสแล้วกลับมามีเมียมีลูกสามคนทีฝั่งตนเป็นหัวใจวายตายเกิดเป็นลูกคนจีนที่กรอกจันใช่ไหมแล้วมันก็พากันมาที่นี่ แม่ก็เตี่ยพูดไทยไม่ชัดเย็บผ้าโลผ้าดำไอ้กางเกงดำเสือ้อดำแ้่หลักเกีวข้าวท่งตามจังหวัดแล้วก็รวยได้เสียกันทั้งสองคนผัวเมียเนี่ยสิบกว่าปีสิบห้าปีไม่มีลูกไอ้ดอกเธอติดไปเกิดไปเกิดแล้วไฟยังอยู่จากดำเป็นขาวเหมือนอย่างเราเนี่ยบ้านอยนี่บ้านทรงไทย,ยแต่เราจะไปอยู่ในเทศบาล เทศบัลใหญ่เขาจะบัญญัติไว้อย่างทรงไทยนี่อยู่นี่ไม่ได้ต้องไปทรงเตึกแต่ไปทรงตึกกระลุ่รางก็เปลี่ยนไปแต่บ้านนั่นเป็นของเราเดยนะักเข้ามันมานายุยุคเบดก่อน2500 2 1 2ยสร้างโบสถ์มันมาให้หนึ่งแสนเลยที่ให้ไปสี่ร้อยได้ได้หนึ่งแสนเห็นไหมยอมจําไว้ไม่ต้องไปเสียใจใครอยากได้เองไม่เอาไป มันได้คืนหมดนะได้คืนเนื่นยยางบางอาจารย์เขาคูทองกันไอคนนั้นยากจนมันเอาขนดินไปเรื่อยแต่คนอื่นทำไมไม่เห็นทองอตาตมาเขาไปนังสิ่ไบบอกก็ไม่โลภมากอยากได้แล้วเขาแล้วก็อยากจะไปดูว่าได้ทองเพื่อเขาจะแบ่งให้เราบ้างเนาะไม่เราไม่อยากได้ถ้าเขาแบ่งให้เอานะเนาะพอถูกต้องไหมไอคนน,นะน,อนั้นอ่ะจนปลูกถั่มนิดเดียว เอาดินไปเรื่อยๆไอ้คนขุดมาจากกรุงเทพพระวัดตัดน้าปฏิเจรเลยลูกศิษย์ประสดเป็นคนนั่งดูทางหนนี่ทองทองทองเยบ็เยบเย็บเย็บอัตมาก็ดูพระองค์นี้บอกทองทองจริงๆแต่คนนั้นไม่เห็นเพราะไม่เจอของเขาจาไว้ทำไมแจข,ของเราจะไปเอาเดี๋ยวของเราเข้ามาให้เองของของเราก็มาเองมาเองมาเองอยากได้สมเ็ลเวลาค้างไหม ถ้เาเป็นห้องเราเดี๋ยวก็มาให้แล้วบางคนไม่รู้เนี่ยบางทีมาสี่คนเราก็ให้คนนี้แล้วสามคนนี่ก็ซุบซิบซุบซิบถ้าจะชอบอยาคนนี้ถึงให้คน,นเราคงไม่ชอบเราถึงไม่ให้คนละเรื่องกันเลยนะเนี่ยเราจึงไม่อยากให้แรงของใครต้องบังคับให้เพราะมันเป็นของเขาเราร้อนอ,อกร้อนใจอยากจะให้เขาจะตายไปอือ นัดใส่แล้วไม่ดีถ้าเวลาจะเอาไขรเน่ะนอนไม่หลับตืไม่ได้ถ้าเวลาจะให้เขาเนี่ยโอ้สบายใจมากมใส่ไม่ดีเลยเนาะแต่เราไม่ว่าอะไรกัน, <c oughs> นเนี่ยน่ขอฝากแยกโวมไว้เรื่องเป็นอย่างก็คนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็น,นตัวมากถ้านั่งจเจริญกับมาฐานได้จริงๆจะรู้สึกสามข้อนทะลุกให้ชัด อย่าไปว่ายานที่พกได้น่นยานที่ผ้าเนี่ยมีหนังสือยานแล้วก็มีเยอะแยะไปแต่ไม่เกิดประโยชน์อตาตมายยไม่ใหญ่ขนาดยานถ้าอยากได้ยานต้องไปหาหลวงพ่อคูณคูณบอกยานเหมือนมึงอ่ะม,มึงก็เหมือนโก้ไม่ผิดก็หรอก่านพูดตลกดีนะแล้วพูดโกงๆดีด้วยมันเป็นอย่างนี้ได้วมันจะได้ไประโยชน์อะไรไม่ได้อะไรเลยนะจะบอกเล่าเลือกเหตุการณ์ของชีวิต แล้วเลิกได้สแสดงว่าเราทากรรมอะไรวะจะรู้หมายความอย่างนี้ไม่ใช่รู้เลิกชาติไม่ใช่เป็นผัวแกเป็นเมียข้าไม่ใช่อย่างนั้นนะพระบางองค์ไปอย่างนั้นไปได้เพี้ยนเพียนเพียเพ้ยนวันนั่งลงไปค่ะนึกขอบโยมอุไลายลัตโอโยมนะมาชาติาก่อนนะเคยเป็นโยมว่าถากอตมานะเคยส่งเสียกันมานะแล้วโยมอุไลายลัตก็เกิดข้อบอตมาด้วย ก็จริงนล้วก็ค่า,าฉันก็นางกกงกับท่านเลยพี่โถเอยอันนี้จังทุกขังหน้าตาเนาะอะไรกันไม่ใช่ระลึอก,ลอกอย่างนี้ระลึกเหตุการณ์คองชีวิตในเรื่องที่เราทําดีได้ทํา,ททาทชั่วไว้ทองนั้นมีอธิบายให้เข้าใจสองต่องการให้เรารู้กฎแห่งกรรมจากการกระทําของตนเองอย่าให้กระทําใหม่เลยใช้กรรมเก่าแต่กรรมใหม่จะไม่สร้างต่อไป เหมือนเราไปขยิมเงินเข้ามาจะไม่ขอยืมอีกเราจะทำเราเองต่อไปด้วยพึ่งตัวเองอย่างนี้นี่กรรมาฐานชัดเจนจะทําอะไรเนี่ยจะไม่มีเกกรื่องกับขครจะไม่ทะเลาะกระใครอยู่ไรลลัดไ,ลไปไหนก็แผ่เมตตาไปเมืองฝรั่งไปเมืองยุโรป,ปไป่ะไฝรั่งจะต้อนรับต้อนรับขับสู้เราจะค้าขายเลทัวอะไรตัวอะไรมันจะสะดวกขึ้นแต่มันไม่สะดวกมันขัดข้องเราก็แผ่เมตตาถ้าถัดข้องมาก รับรองตอนนั้นต้องได้เงินมากจ้ะเพขัดข้องเหลือเกินจะทาอะไรมันไม่สะดวกเลยจะใครก็แล้วเราก็แพ้ไม่ตาทนทุกข์กับทรมานและสู้ต่อไปความขัดข้องลกลับกลายเป็นสะดวกสบายกลับเป็นการได้เงินมากตอนหลังเอาไม่เลยบางทีไปไหนสะดวกเลยเนี่ยไปเข้าทำเขาเลยนะหลงอนเขาเลยไหมแม้โอ้ชาตุตายเงินอะไรมันซื้อเงินเยอะเ,เ,เ,เลยเปล่าไม่ได้เลย พวกไม่ให้เลยเห็นไหมเนีน่ยพวกไม่ให้เลยมันสะดวกมาก, <g contr _> มากไปทำไปนียทำมันขาดคล้องมากต้องได้เงินแน่ทำไว้ขาดคล้องอัน <g contr _> นี้ก็ขาดคล้องทัวร์นี่ก็ขาดคล้องอันนี้ก็ขาดคล้องทําต่อไปไอ้ขาดคล้องเนี่ยเดี๋ยวได้เงินที่หลังมารวมกันที่เดียวทำไม่เลยนะเนี่ยสะดวกไหมโอ้ไปนี้สะดวกล้วเกินโหขาได้เป็นร้านแล้วก็ทัวร์ได้เป็นร้านโอ้โหเยอะแยะสาธุสาธุไม่ได้ตังเลย มันไม่หายเลยมันง่ายไปทำอะไรให้ยากมันขัดข้องยากเดี๋ยวต้องได้เงินแน่นอนอันนี้จําไว้เลยไม่เชื่อไปนั่งไปชนนิพานอย่าไปสนใจเรื่องนั้นสนใจเรื่องอดทนดีวกว่าอดทนเป็นสมบัติหน้าต่อสู้แน่นอนความรู้เป็นสมบัติทั้งหน้าปราดความสามารถเป็นสมบัดทั้งนัาปะกอบผิดความมีระเบียบทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้ดีผู้ดีต้องมีระเบียบต้องเรียบร้อยถึงจะเป็นผู้ดีได้ อ,อดทนนะคนที่มันจนใช่นหมเอาเนื้อตายมันอดทนไม่ได้มันไม่มีความอดทนหนาวก็ทนไม่ได้ร้อนก็ทนไม่ได้คนที่ดีมีปัญญาไม่ใช่ง่ายเลยจูรายลัดต้องอยากไม่ต้องอะไรกูรายรัดก็สมึกที่จะทํางานมายากหรือง่ายยากที่สุดตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่ต้องอดทนน้ําตาจะตกหนหลายครั้งแล้วก็เสียเงินไปเยอะแยะ แล้วบางทีเนี่ยสะดวกไหลลื่นไปเลยแล้วก็ไม่ได้เงินเลยจำไว้นะแม้นี่ก็ขัดไอ้นี่ขัดข้องอยาคาเราเอ่อยาคามาอยาข้องเราเป็นพี่น้องกันยาคาให้ให้สําเร็จตามปรารถนาคือ,อยาคาคืออุปสรรคแล้วเราจะได้เงินในเรื่องเล็กเรืนเน่องบางทีเนี่ยทวงยากเขาทำไมไม่ให้เงินเราถึงเวลาเขามาให้เอง แม้จยเอามาพุงนี้ได้ปะนู้นอย่าไปเชื่อมันหน่อยเลยมันไหลไปง่ายมันก็ได้ยากมีแรงโกเทงกรรมจาการกระทำกรรมฐานทั้งหมดขอให้ทําให้พองหนอ่อยหยุดหน่อให้มันได้หายใจเข้ายาวให้ยาวทั้งหายใจหนะักเข้าคล่องหมดพอคล่องปั๊บทําอะไรรวดเร็วทันใจว่องไวเรียบร้อยทุกอย่างงานก็เสร็จทันเวลา อาตมาถึงได้พูดเสียเพื่อได้นะชาเพื่อไหวชาเนี่ยเพื่อต้องการไหวไหวแล้วมันคล่องต้องการชาไปก่อนชาไปก่อนนะอันนี้ก็สําคัญมากวันนี้ก็เวลาจํากัดนี่เราก็ต้องพูดมั่งไม่พูดเ็าจะไม่รู้เรื่องนะเราพูดให้เข้าใจจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบางคนเนี่ย ร่างกายเราก็ไปไปตามวัยคือความเสื่อมโทรมของเราทุกวันทําจิตให้มันเข้มแข็งจิตเข้มแข็งร่างกายเนี่ยมันก็แก่อย่าไปคิดมันเลยสาวก็ไม่จริงหนุ่มก็ไม่จริงรวมถึจิตนามันหลอกลวงกันชั่วคราวหลอกลวงชั่วคราวไม่มีอะไรที่ดีขึ้นจำไว้พอนอีกอย่างหนึง่งสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มันต้องหมดไปตามสภาพแต่จิตเข้มแข็งเอามาตักไม่ตายทําที่จิตร่างกายก็จะแข็งตามไปด้วยแต่บางครั้งเนี่ยจิตมันไปได้แต่ร่างกายมันไปไม่ไหวเราแก่มากแล้วเราเป็นอย่างนี้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของเขาเองตามสังขารร่างกายอย่าไปฝืนมันไม่ได้แต่จิตนี่ทําให้เข้มแข็งทําให้อดทน เวลาจะตายจากโรคไปจิตมันไายก่อนสังขารมันก็ทบทบส่งสมดินไปแล้วก็สังขารทั้งหลายเนี่ยก็ละลายไปตามสภาพธาตุน้นําดินน้าไฟนะเข้าเหลือแต่ธาตุดินคือกระดูกสังขารนั้งหละไม่มีเหลือแล้วเกิดเป็นที่เท่าก็ม,มีเท่านี้เองอะไรจะดอีอะไรสู้น้ําใจไม่ได้หรอกนะจะสวยสดกง,งามประการใดก็ตามสู้น้ําใจไม่ได้น้ําใจแปลวา่าอัจฉริยะใส เพื่ออาทรไม่ร้อนในอุลาไม่อะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าคนไหนเข้าถึงกรรมฐา,านคนนั้นจะมีเมตตาจะมีกรุณาอุเบกขาพร้อมเดีุวิพรหมวิหารธรรมที่เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพบูชาชัดเจนตรงนี้จะไม่มีอคติกับใครเลยทําอะไรก็ไม่มีอคติจะปลอดภยัยไปไหนก็สะดวกสบายทุกอย่างเทวดาอลักขาแน่นอนวันนี้เราต้อง พูดบ้างเดี๋ยวจะสองวันจะออกกันแล้วเดี๋ยวไม่รู้อะไรจะได้เลยมาเดี๋ยวไม่มต้องการซื้อปนะันนาว่าได้ยานอะไรนะมาไปแค่ไหนนละ้วบางคนมาจะมาต่อยานที่เราไม่ชีมาจากไหนมั้งขันหน้ายานที่หกม,มาหลายวัดเลยขันอยากจะมาต่อยานวัดนี้วัดนี้มียานอะไรบ้างโอ้โหถามสักตนตนเลยไม่มียานอะไรแล้วข้าไม่ชี อ,อ๋อเล่าไปแย่สิเล่าไปแย่นี่แมมหนังจะฉายซ้ำพอด่ายะทีบ้าไหหน้าแดงเลยยืนทีหน้าเลยเลยเห็นไหมแมมลองค่าหน่อยก็โดดเลยนี่ยยัที่หกเอาระลึกเหตการณของกรรมจากที่เราทําจะไม่ทําอีกนะเดี๋ยวไม่ทำอีกเลยไปทําเอากรรมเนี่ยไปสร้างให้ลูกเราทําไมแล้วนะ ถึงเราจะตายจากโลกไปแล้วเอาความดีไว้ในโลกมนุษย์แต่ให้หลุกไว้ย้ายเสดเดือดร้อแก็เราก็เดินทางไปสู่ส้มไปหยับพบตาลบแห่งการจะทำของเราเองไม่ใช่คนอื่นทําให้ดีชั่วประการใดข้อบากหมองยาเย็นทุกคนไม่มีคนอื่นทําให้เราเลยนะเราทําตัวเองกันทท้งนั้นกาททาตัวเองนะอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นโลกมนุษย์นี้ไม่มีใครทําให้เราไม่ทําใครจะทําท่องไว้เลยเราไม่ทําใครจะทําุนาไรัรน ทองไว้เลยแล้วเราไม่ทาใครจะทำจะให้ลูกจ้างทํานะจะไว้ใจทากระวังใจคนการตนใจเองนะทำไวเลยอย่าพลาดอย่าละสมาธิอย่าะมาธแต่เสียการเวลานี้ชเพราะคนเราสียจรงยังรู้พลาดนักตาู่รู้พลาดโกจริงนะแต่ยันมันพลาดหลายหุนนะแล้วก็ดูคนเนะี่ยต้องดูคนเนะี่ยไว้ลหลายอย่างห,หลายชนิดเป็นที่สังเกต ที่เราพูดไว้เสมอมาผู้หลักผู้ใหญ่จึงก็พูดให้เราฟังระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนดูเดี๋ยวเดียวไม่ได้หรอกถ้าเราได้กรรมฐานปัจจุบันนะดูเดี๋ยวนี้เห็นรู้ดูเดี๋ยวนี้เห็นหนอคนนี้ไว้ใจไม่ได้ออกมาอย่างนี้ใช,ใช,ใช่ชัดเจนถ้าเราไม่มีกรรมฐานในใจเลยต้องใช้เวลานานต้องดูนานๆเดี๋ยวมันก็โผล่มาให้เราเห็นเดี๋ยวมันก็โกหกเรื๋วขึ้นห้วยลงเขานะ ือหน่วยลวงเขานี่แสบเลยใช่ไหมมันทำมันแสบเลยโอข้ขอฝากไว้เนี่ยเลี้ยงคนมามากเนี่ยชุลายรัดเลยเราสะอาดออกได้ไวมากเนี่ยมันเป็นนิสัยอย่างเนี้ยมันทําอย่างเนี้ยมันทําอย่างน,น,างนี้ต่อหน้ามาพระเป็หลัลงตะโกตัวหน้าสมุแล้วต่างทมเชงพวกเนี่ยมันหวังดีกับเราไหมเห็นโกงจากเป็นดอกบัวเลยเห็นความชั่วเป็นความดีของมันมันไม่เห็นความดีของเราที่เราเลี้ยงมันมา เลี้ยมันมาอะไรหนอนจะกัดตันอยู่เท่าสุนัขไม่มีไม่กัดเจ้ครองแน่ไปยทั้งตายมันก็ไม่กัดแต่ย้ายมันเป็นบ้าแต่คน,นเนี่ยอย่าไปตมีมันนะตัดเลยอย่าจะบอกให้นะนี่แหละอย่าไว้ใจทางระวังคนเราจะจนใจเองกับเสียการเวลาไม่ใช่น,น้อยไม่จะทาไม่ได้หรอกโบราณเขาว่าไว้ไว้ใจลูกไว้ใจลูกตาบอดหนึ่งข้าง ไว้ใจรูกจางตาบอดหมดสองข้างเลยไม่ได้ต้องดูอาเหตุผลเนี่ยกรรมฐา,านเนี่ยเข้าในหลักที่ต้องแก้ปัญหาได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่ามานั่งะไปสวนิพานไม่ใช่แน่เพราะนั้นก็เวลานี่จํากัดวันนี้พูดให้ฟังมากไม่พูดก็จะไม่รู้เรื่องเนาะแต่เรากไ็ไม่อยากพูดหรอกม,มันจะเสียอารมณ์เหมือนกันนะก็ต้องพูดบ้าง อู๋เหฟังตำรากรรมฐานเป็นตำราโมดูดูคนเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวถ้าเรามีสมาธิดีนะจะดูรู้เดี๋ยวนี้ว่านี้สายเป็นไงคือเห็นหนอเนี่ยเึงด้วยปัญญาถ้าคนเนี่ยพูดจาปากหวาน,นเยอะเกินเราก็เชื่อม่ได้เห็นหนอเข้าไปอ๋อข้นเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเนี่ยนะมัน มันมันไม่ไม่แก่แล้วมันไปแก่โดยไปเล่งให้มันสุกมันจะหวานก้นมันจะเปรี้ยวมันจะเลียวรถคนเลี่ยวกับเราเนี่ยชัดเจนเนี่ยอย่าอื่นก็ไม่ชัดกรรมฐานเนี่ยดูคนธุรกิจดีมากเอาแค่นี้ก่อนเราเนี่แค่นี้ยังไม่ได้จะเอื้อมไปเอาข้านนได้ยังไง แล้วก็ดูสามีโกหกแ,แล้วเปล่ารับรองอะถ้าเราทํากรรมฐานสามีโกหกก็ไม่ได้หรอกเราก็คิดหนอเห็นหนอสามีโกหกก็เปล่านิกในใจโกหกจับได้ก็นิ่งจ้ะนิ่งยังไงต้องมีคาถานโมตสะภโกโตลาโตสมาลูกอุตสระต้องพอนิ่งต้องมาทอนต้องมาถอนน้องมาน่ง ไปไหนตาดูหูฟังปากนี่งตีเรีบเวียงมือทาด้วยความดีจะได้มีปัญญาจะได้แก้ไขปัญหาเอาตรงนี้สามีก็หกมากไอ้โอ้อยอะไรน่เจ้าข้าทาโง่เลยถ้าสามีโกหกแล้วก็หลอกลวงละโง่ซะเลยโง่บอกเป็นบอกเป็นใหญ่เนาะถ้าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่นะไ,มหญไม่ได้เนาะถูกไหมฮะอย่าไปอวดรู้อวดดีไม่ได้สามีรู้มากเราทาเป็นโง่ เาไปโง่นี่สมมตินะเขาไปโง่เลยทําไม่รู้สิกระทั่งที่รู้ถ้าเราไปอวดรู้อวดีเขาเดี๋ยวทะเลาะก,กันหาว่าไปรู้เรื่องของเขาเราต้องเก็บให้ลึกๆ mm hmm. น้ำอยอ,อกต้องเอาน้ำบกุกเนาะแล้วจะเก็บชวนลึกเข้าไว้ปัญญาซ่อนปัญญาเข้าไว้เธอไม่กลองมากลัวหกหีฉันนะคะในกวญในใจนะ ทรล้หมดแล้วทรล้หมดแล้วอย่าก็หกเลยนะเดี๋ยวเขาจะกลัวเราเลยนะเขาก็จะยกมือไหวขอบจะคุณมากคุณหนูแม่คุณแม่คะขอบคุณมากทําวขายไปอวดรั่วเขาอ้เนยไอ้เนี่อยอะไรแม่บาด,ด,าบาได,ไดนไะออวเนี้เน่อเนไอ้ไอ้ไอ้ไอ่ไอ้เน่อ้เไอ้นไ้นี้ ผมนึกมาเปล่าไม่มาจะได้พูดง่ายๆนึกว่ามาในการเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำโง่มาทำไม่รู้ไม่ชี้ทำไม่รู้มไม่ชี่เนี่ยสร้างความดียง่ายอวดรู้อวดดีเนี่ยสร้างความดียากสร้างความดียากมากเรารู้แหละเขาไปอย่างนั้นถ้าเห็นเขาจะพลาดท่าเสียทีเรื่อยประมาทจะได้เตือน ต้องการเอาไว้เตือนเขาเขาจะได้รู้ว่าอ๋อแม่บ้านเราก็รู้เหรอเนี่ยเราจะพลาดท่าเสียทีกับเขาเแล้วจะเสียเงินเราก็เตือนพูดเพอเพลาะพูดเปรียบเปลือบเคยไม่ละเลยพูดด้วยความดีเอาดีแก้รับลายเขาดีเขาลายมาจะไลยต่อเขาไม่ดีมาจะเอาความดีไปแก้ไขคนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจคนพูดเลวหลายาความจริงใจไปสนขนาดต้องยอมเราแน่นอนเพราะฉะนั้นโง่ไว สู่ิัตนาโง่บอกเป็นบอกเป็นใหญ่โง่บอกเป็นบอกเป็นใหญ่จําไว้โง่ดีที่สุดแต่ไม่ใช่โง่แกมอีกไอคนที่ฉลาดมันฉลาดเดือดร้อนเราโง่ไม่มีใครเดือดร้อนไม่ทําให้ใครเดือดร้อนเก็บไว้ในภายในแล้วจะได้ไว้แก้ขต่อไปเนี่ยตรงนี้สําคัญมากนี่คือกรรมฐานตอนนี้ไปก็โอ้ เราหกโมงขึ้นเล้วเนี่ยนี่พูดกับกับพูดแค่สองนาทีกันเนี่ยเนี่ยพูดมากแล้วไม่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 เบรกมั้งไม่เบรกมั้งเลยลับก็เพลินเลยเดี๋ยวก็พูดเจ็ดโมงเลยเลยเจ็ดโมงก็ชอบเลยไม่ต้องไม่ต้องเดินไม่ต้องนั่งสบายมากเนาะทำอะไรให้ลำบากไว้ะ ทำให้ยากไว้ถึงตอนสบายเนี่ยสบายเนี่ยได้มาจากลําบากความสุขได้มาจากความทุกข์ทำมาแล้วมาเคนเล่าแล้วแกเละแกะเสียที่สุดทําตัวอย่างไปชอนลูกอยู่โรงเรียนให้มันได้ปปดโรงเรียนนะแล้วก็ตําลาลาครูออกออกไม่ได้แย่ต yeah, ูครูเนี่ยขนาดนี้แล้วมีขนาดไหน เราก็หาเวลาออกนี่จะแม้เราจะออกจากโรงเรียนไม่ให้ละอยู่มัธยมศึกนะครูครูผู้หญิงสาวด้วยนั่งเสียงเก้าอี้แล้วก็ไม่ดูด้วยครูนี่โง่นั่งโกลงล่องพอดีเขาไม่นั่งกกงล่องเลยนะรู้ไหมอย่าไปนั่งโกลงล่องแล้วครูคนเนี้ชอบบ้วนน้ำลายชอบบ้วนน้ำลาย เราเนื้อก่อนตอนจะบ้วนเราต้องไม่แย่เราต้องมองก่อนว่าไปจะบ้วนน้ำลายไหมเดี๋ยวพาวจะไปแน่นพอดีจะบ้วนลงหัวเราสิครูคนนี้เป็นโรคปอดตายตายเนี่ยแตกเขาขาดื้อยขาดแล้วบ้วนตุงข้างโต๊ะไปโต๊เขียนเสือแกเป็นโรคันนี้สะเลึจจ้นมาสอนมาๆเขาแกก็ขาดแล้วไม่มีกระโถนมาด้วย เราก็แย่งตรงนั้นเลยพอแย่งไปนะปั๊บแ้วก็มองไปออกได้เลยนี่กำลัลาเลาไม่ออกต้องออกเลยวิธีนี้จะไหมเก่งไหมเก่งทุกด้านเลยเนาะจะได้ามาสอนเขาเนี่ยเล่าให้ฟังไปอย่างนี้ถ้าจะต้องนั่ง ให้สองชั่วโมงก็ไม่ไหวเอาสามสิบนาทีเนอะนี่ตั้งใจเลยนะเนี่ยว่าจะให้เดินสองชั่วโมงนั่งสองชั่วโมงเล้วไปทานข้าวส้อเบ็ดโมงนเนอะฮะไม่ใช่แล้วเอาตั้งสามสิบแล้วก็นายสามสิบ หนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวตอนหลังจะบรรยายนิดหน่อยให้ฟังเอาตอนนี้ก่อนนี่จิตเรานี่มีหลายประเภทบางครั้งก็จิตมันทุ่งพลาด ุ้งครั้งบางครั้งก็จิตเพอ้อฝันไปถึงเรื่องของต่างๆที่เราที่ตั้งใจอยากได้มันก็ปุ้งครังไปตามสภาพของจิตแต่จิตที่จะนิ่งและก็จะมีสมาธิเนี่ยน้อยมากแต่สมาธิของเราที่เราตั้งใจ,จกับปฏิบัตินี้เนี่ยมันก็ได้รับผล ถ้เราจะรู้นึกคิดว่าในสมาธิที่จิตจะได้เนี่ยแสนจะยากที่จะให้จิตที่ต่เป็นสมาธิตลอดไปแนันจะยากที่ตามากล่าวไว้เสมอว่าเราจะใช้เวลาเนี่ยจะมีสติทักห้านาทีเนี่ยก็แสนจะยากมากเพราะยากอย่างไรหรือ ยากตอนที่จิตมันอยู่ที่ไม่ได้มันก็ฟุ้งฟ้งที่เราคิดมาต้องหลายวันเราฝังใจอยากได้อะไรเป็นการฝ่ฝันเพ้อฝันมาตั้งแต่เป็นเด็กหรือมาตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวมันเพ้อฝันแต่คำมาเพ้อฝันนั่นมันยังอย่ในิึกรบทุกดวง แล้วพอเราจะมานั่งสมาธิมาตั้งจิตให้มันอยู่ที่มันก็เพ้อฝันเก่ามาให้เราปรากฏขึ้นในขณะนี้ปรากฏอะไรรู้ไหมให้เราปรากฏว่ามันโผล่ขึ้นมาขณะเดินจงกรมถ้าหากว่าเรามีสมาธิมาได้มันก็โผล่มาเลย อาการเพ้อฝันและการที่เราคิดตั้งจต่คางอดีตมันจะโผล่ให้เราขณะบางครั้งจะเป็นการเดินจงกลมบางครั้งกําลังจะดําเนินนั่งสมาธิมันก็โผล่มาขณะนั่งเราก็ตั้งสติไว้มัน่นให้ใจเข้าย,ยาวๆหน่อยทพ้องมันจะพองออกไปให้ใจเข้า เรายาวให้ใจออกให้ยาวแล้วมันจะพองหนอยุบหนอให้มันคล่องตรงให้ได้เอาตรงเนี้พอทำพองหนอยุบหนอจิตมันก็พองหนอยุบหนอไปจิตในเนี่ยมันจะเฟื่อนคืนให้มาคือมันลืมไปแล้วครั้งอดีตมันจะโผล่โผล่ทำไมให้เราคิด ถึงเรื่องโนง้เรื่องนี้อีปาถาถ้าเราทำงานเลินเชินนะเช่นจะททำครัวหรือทำอะไรให้เลินเชิที่เราชอบไอ้พันนี่มันจะไม่โผล่มันก็ไม่โผล่ออกมาชิดถ้าเราไปสํารวมจิตเข้าสํารวมกายสํารวมวาจาสังรวมจิตให้มันอยู่ที่พอมีสติบ้างพอมีสมาธิบา้างไอ้พรนนั้นโผล่เลย โผล่เมื่อครั้งนั้นมาครั้งที่บ้านมีเรื่องครั้งที่เราไปที่โนโครั้งที่เรามาที่โผล่ทันทีครั้งที่จิกบกำลังฟ้องหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอแสจึงมันก็คิดตาลบเรืเ่องนั้นตาลบอย่างนี้เดี๋ยวการเข้าใจผิดคิดว่าเอ๊ะทำไม่จะผลมันได้ผลนะได้ผลคือมันโผล่มาเนี่ยเราจะได้กําหนด กำหนดคลิกหนอตรงนี้คลิกหนอเรื่องตาลบนี้คลิดหน้าเข้านะเข้า,นะขาไอ,อ้สติเรามันครบสมาธิครบวงจรความคลิกนี่จะปรากฏชัดว่าเพื่อเป็นข้างอดีตมาแล้วนั้นไม่ควรจะคลิกแต่คำว่าไม่ควรจะคลิกมันเกิดเองนะ มันไม่ใช่ว่าเราคิดมา,เ,าเราจะไปคิดมดันเลยมันคือฟ้าวุทยากรท่านบอกว่าอย่าคิดเรื่องเก่านะมาแต่เรื่องใหม่ปัจจุบันก็ถูกแต่โดยวิธีปฏิบัติแล้วเนะี่ยไม่คิดไม่ได้รลกมันจะต้องคิดตลอดเลย